Smart Life Smart Idea คิดอย่างเท่เปย์อย่างฉลาด
กับฐิติรัตน์ พูนสิริชัยกิจ อมรบรรจง และดร.เกรียงศักดิ์ ขาวเนียม
วันนี้เรามีอะไรมาฝากท่านผู้ฟังบ้าง ก็ยังเป็นเนื้อหาในธีมที่เราเลือกมาฝากท่านผู้ฟังวันจันทร์และวันอังคารตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ก็คือเรื่องของโรคมะเร็งค่ะ
ค่ะ
เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีวันมะเร็งโลก แล้วก็ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อืม
เขาเจาะจงไปในส่วนของมะเร็งพยาธิใบไม้ตับอะค่ะคือมะเร็งตับแล้วก็ภาคที่เป็นเยอะก็คือภาคอีสานกับภาคเหนือ
ค่ะ
เดี๋ยววิทยากรของเรา
แล้วทำไมอ่ะ
จากพฤติกรรมการชอบรับประทานปลาดิบดิบๆสุกๆอะค่ะ อย่างก้อยปลา ปลาซิวปลาสร้อย โอ๊ยพูดมานะ <laughs> สารภาพดิฉันชอบกินปลาจ่อมปลาร้า
ก็ น้ำลายไหล
<laughs> น้ำลายไหล
น้ำลายไหลแล้วอมร
คือ มันเป็นพฤติกรรมของคนที่ จะต้องปรับเปลี่ยนอะค่ะ
ค่ะ
ตลอดทำข่าวมาจะ 30 กว่าปีเนี่ยก็ยังรณรงค์อีสานเหนือไม่กินปลาดิบแต่ก็ยังอยู่ในคนอายุ
อืม
50 อัพอะค่ะ คนรุ่นใหม่เขาคงไม่กินละนะ
ค่ะ
อ๋อใช่เพราะเรากด
ในส่วนของอาจารย์หมอที่จะมาคุยกับเราในวันนี้คงจะเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีอยู่2ช่วงด้วยกันคุณผู้ฟังช่วง Smart Drug คุยเฟื่องเรื่องยายีนเปลี่ยนโรคไม่ใช่กางเกงยีนนะคะอย่าเข้าใจผิดเดี๋ยวจะเข้าใจว่าไอ้เปลี่ยนไก่ใส่กางเกงยีนใหม่แล้วจะ เปลี่ยนโรคได้เหรอนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงที่2ก็มาคุยกับคุณหมออีกท่านหนึ่งนะคะช่วงนี้คุณหมอมาแล้ว
ค่ะ ไปดูกันค่ะ Smart Drug ค่ะ
ช่วง Smart Drug คุยเฟื่องเรื่องยา
คุยเฟื่องเรื่องยา มีวิทยากรที่จะมาบอกเล่าท่านผู้ฟังในช่วงนี้นะคะ ก็คือร้อยเอกนายแพทย์สมชายธนสิทธิชัยค่ะ อาจารย์หมออยู่ที่โรงพยาบาล มะเร็ง ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะ พี่หนูนาดร.เคยังอยู่ในซูมไหมคะ
อยู่ค่ะสวัสดีคุณหมอ
อยู่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
สวัสดีคุณหมอครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าขอปล่อยไก่นิดนึงค่ะคุณหมอค่ะหนูเพิ่งจะรู้ว่ามีโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี
<laughs> ใช่ครับ
คุณหมอต้องขยายความว่าจริงๆไม่ใช่มีเฉพาะโรงพยาบาลมะเร็งที่อุดรธานีมีหลายจังหวัดค่ะ
คือกรมการแพทย์เนี่ยมีโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งนะฮะเป็น2
ซึ่งเป็นค่ะ
ค่ะ
กลุ่มต้องบอกงี้เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางเนี่ยคือตั้งแต่เรามี8แห่งนะครับ 8แห่งก็คือตัวสถาบันมะเร็งแห่งชาติอันที่1จะเป็นตัวกลางใช่ไหมฮะที่คอยดูเรื่องเกี่ยวกับทะเบียนมะเร็งของประเทศไทยเลยข้อมูลมะเร็งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นศูนย์มะเร็งที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆเพื่อจะได้มาดูในระดับของแต่ละภูมิภาคแล้วนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาทำให้เกิดความเจริญนะกับการรักษาพยาบาลนะเราไปที่ทำให้คนไข้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินทางมากรุงเทพ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะครับ และที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลทั่วไปแต่เขาก็ทำการดูแลรักษาคนไข้มะเร็ง นะครับอยู่นะครับอันนี้ก็จะมีหลายที่เช่นราชวิถีนพรัตน์เลิศศิลป์ต่างๆเป็นต้นนะฮะ
อืม อื ม แสดงว่าเป็นโรงพยาบาลที่แบบ เป็นคนเป็นเยอะใช่ไหมคะจึงต้องมีทั่วๆเลย
ใช่ฮะคือตัวโรงพยาบาลมะเร็งเองเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะหน่วยงานในกรมการแพทย์นะครับเป้าหมายหลักเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่การรักษาพยาบาลเฉยๆนะครับแต่เราทำเนี่ยเพื่อเอาข้อมูลของการรักษาพยาบาลมาสร้างรูปแบบการดูแลแล้วก็เป็นข้อแนะนำให้ประเทศไทยนะว่าควรจะจัดระบบบริการยังไงบ้างนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
รวมทั้งการในวิจัยหรือพัฒนาการรักษาพยาบาลใหม่ๆขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำงานของพวกเรานะครับรวมทั้งเก็บข้อมูลเกี่ยวกับโรคมะเร็งด้วยนะครับ
อืม เป็นคุณอมรเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ในส่วนของยีนที่จะเปลี่ยนโรคได้เนี่ย ในความคิดเห็นของอาจารย์เนี่ยตอนนี้เราสามารถปลูกถ่ายยีนที่จะ เปลี่ยนโรคนั้นได้เลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงอะคะ
คือสิ่งแรกเลยเนี่ยต้องควรจะเข้าใจก่อนก็คือ คำว่ายีนมันหมายถึงอะไรนะครับยีนเนี่ยมันก็คือเหมือนกับตัวแม่แบบนะครับในการที่จะสร้างร่างกายเราเนี่ยเซลล์แต่ละเซลล์มันทำงานเนี่ยมันต้องมีโปรตีนในการทำงานนะครับมันไม่ได้อยู่ๆทำงานได้เลยยีนเนี่ยมันเป็นตัวต้นแบบหรือแม่พิมพ์นะฮะในการสร้างโปรตีนต่างๆนะครับว่าจะให้เซลล์ตับอ่อนปล่อยอินซูลินมาเพื่อควบคุมน้ำตาลเนี่ยเราก็ต้องมียีนที่ทำหน้าที่ผลิตเป็นต้นแบบของการผลิตสั่งผลิตว่ามันมีการสั่งให้ทำอินซูลินขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เห็นนะในร่างกายเรากระบวนการทำงานต่างๆนะมันก็จะมีช่วงเวลาที่เหมาะสมในแต่ละยีนที่มันสั่งให้เกิดการทำงานนะฮะ
อ๋อ นี่คือหน้าที่ของยีน
หน้าที่ของยีนใช่ฮะทีนี้เนี่ยบางครั้งยีนเราทำงานผิดปกติไปนะครับเช่นไข้เบาหวานเนี่ยบางครั้งยีนที่ควรจะผลิตน้ำตาลนะมันไม่ยอมให้ผลิตไออินซูลินมาเพื่อลดระดับน้ำตาลนะมันไม่ทำงานนะครับมันก็เลยทำให้คนเป็นเบาหวานนี่เป็นต้นนะครับหรือเขาไม่มียีนตัวนั้นน่ะมันก็ทำให้เกิดเป็นเบาหวานนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ในมะเร็งก็เช่นเดียวกันในมะเร็งเนี่ยก็คือ หลักการของมะเร็งเนี่ยมีแค่2อย่างนะฮะ คือเป็นการแบ่งตัวที่ผิดปกติจนร่างกายมันคุมไม่ได้นะครับแล้วมันก็ไปทำลายอวัยวะอื่นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่กระบวนการของบ้านของร่างกายเราเนี่ยเขาจะมีกระบวนการที่ควบคุมไม่ให้มันแบ่งตัวเยอะเกิน
อืม
นะครับการที่2เนี่ยมีถ้ามันแบ่งตัวแล้วผิดปกติไปเนี่ยร่างกายเราก็จะมีกระบวนการที่ทำลายเซลล์ที่มันผิดปกติไปนะครับ ทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเมื่อเวลาเราผ่านไปคิดง่ายๆก็คล้ายๆกับเราทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับมันก็มีสายพานการผลิตอยู่
อ่า ค่ะ อ่าใช่
สายการผลิตอยู่เนี่ยแล้วก็มี QC อยู่นะครับ
อ่า
ทีนี้เนี่ย เวลาที่เราได้ของปกติสุดท้ายปลายทางเนี่ยก็คือเป็นของ product เป็นของที่ปกติละ
อ่า สินค้าเรา
สินค้าที่ปกติไปใช่ไหมระหว่างทางเนี่ยเขาก็มีการผลิตของเขาตามขั้นตอนไป
อืม อ่า
QC ก็ตรวจไปนะครับร่างกายเราก็ทำงานแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้วันดีคืนดีเนี่ยเจ้าของโรงงานเนี่ยเกิดบอกว่าเอ้ยเราอยากจะขายของได้เยอะขึ้นเขาก็ไปเร่งสายพานการผลิตนะครับก็แปลว่าคนทำงานก็ทำงานได้
อ่า อืม
ทำงานต้องทำงานเร็วขึ้นเขาก็มีโอกาสผิดพลาดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ย QC เขาก็มองทันเขาก็เห็นการผิดพลาดเขาก็สั่งเอ๊ะตัวนี้นะมันผิดนะของไม่เป็นตามสเปคนะเขาก็ส่งกลับไปคนก็เอาไปแก้ไขนะครับของปลายทางก็ยังดีอยู่ใช่ไหมทีนี้วันดีคืนดีเนี่ย
อืม อืม
QC เขาแก่ขึ้นแก่ขึ้นสายตา
<chuckles>
นะมันก็ทำให้เขาเนี่ย ตรวจแล้วไม่เจอ
อื
นะครับปลายทางมันก็เป็นของเสียมานี่ก็เป็นกระบวนการอันที่หนึ่งก็คืออายุมากขึ้นหรือมีอะไรก็ตามบางอย่างที่ทำให้
ม อืม อืม
QC ของร่างกายเราเนี่ยในการตรวจสอบเนี่ยในยีนที่ทำให้ตรวจสอบเขาเสียไปนะครับก็เกิดเป็นมะเร็งได้นะครับหรืออันนึงก็คือ
ผิดพลาดได้ อ๋อ
วันดีคืนดีมีคนเร่งการผลิตของเรา
ค่ะ
นะครับก็คือยีนที่มันเร่งการผลิตการเจริญเติบโตเนี่ยที่มันเยอะเกินไปจนกระทั่งทุกคนทำงานผิดไปหมดเลยนะครับก็เกิดได้เหมือนกัน
alert มาก alert มาก
ใช่เนี่ยครับก็ทำให้เกิดมะเร็งมีลักษณะสองแบบแบบนี้นะครับ
อืม
ทีนี้การที่เร่งเนี่ยมันก็จะเกิดอะไรแสงภายนอก สารภายนอกที่แปลกปลอมที่มากระตุ้น
ค่ะ
ให้ร่างกายเนี่ยมันเจริญเติบโตผิดปกติไปก็ได้ที่ยีนมันทำงานเยอะเกินไปมันก็โอกาสผิดพลาดก็มีเพราะคนเรามันมีโอกาสผิดพลาดได้อย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมอืม
นะครับหรือมีปัจจัยภายนอกที่ทำให้คนตรวจเขาตรวจผิด ก็ทำให้เกิดได้นะครับซึ่งพวกนี้ก็คือเราภาษาของทางการแพทย์ก็เรียกสารก่อมะเร็ง
อืม อืม สาอ๋อ
นะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้ฮะหรือเป็นพฤติกรรมของเราเนี่ยเป็นต้นนะฮะที่ไปทำพาตัวเราไป
อืมอืม
นะครับ
ก็มีทั้งสารก่อมะเร็งพฤติกรรมเราถูกไหมคะคุณหมอที่คุณหมอบอก
ใช่ฮะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกเป็นสามเหลี่ยมนะฮะไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสามเหลี่ยมก็คืออันที่หนึ่งก็คือเรามีอะไรตั้งแต่ต้นตั้งแต่เกิดหรือเปล่าที่มันผิดปกติใช่ไหมฮะส่วนที่สองก็คืออะไรพฤติกรรมของพวกเราเองที่ไปทำ
ค่ะ
นะครับเช่นเราไปดื่มเหล้าเยอะนอนไม่พอเที่ยวกลางคืนเนี่ยเราก็จะทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้นใช่ไหม
อืม อืม อืม
ส่วนที่สามคือสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นะครับเช่นเรามียีนที่ดีเลยเรามีพฤติกรรมที่ดีเลยแต่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหมันเป็นมลพิษอย่างเยอะเลยเนี้ย
ค่ะ อ๋อ
นะครับ เราก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นเพราะมันก็ได้รับสารก่อมะเร็งเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อันนี้ก็มันก็คือ3ปัจจัยเพราะฉะนั้นยีนเป็น1ใน3ที่จะทำให้เกิดโรคหรือ ทำให้
ไม่เกิด
ไม่เกิดโรคใช่นะครับ
อืม
ยังมีอีก2ปัจจัยเดี๋ยวซึ่งเราจะมาคุยกันต่อว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ต้องถามดรเคว่าในมุมของ นักเภสัชเคมี มองยีนมองสามปัจจัยที่อาจารย์หมอเล่ามาสักครู่นี้ยังไงบ้างนะคะ
คือมองว่า ใน อยากจะ เข้าใจว่าไอ้ตัวยีนเนี่ยเป็นตัวที่มีบทบาทสำคัญในการก่อให้เกิดโรคซึ่งคุณหมอพูดถึงเรื่องโรคมะเร็งเนี่ย ผมถ้าเกิดว่าฟังจากบุคคลทั่วไปเลยก็อาจจะมองว่าตัวโรคมะเร็งเนี่ยมันก็มีความรุนแรงที่ต่างกันใช่ไหมครับสมมุติว่าเป็นโรคมะเร็งแบบเดียวกัน
อืม
เช่นมะเร็งผิวหนังแต่ถ้ามียีนบางกลุ่ม ความรุนแรงก็อาจจะแตกต่างกันก็เลยอยากจะสอบถามคุณหมอในจุดนี้ครับว่าถ้ายีนที่มีความแตกต่างกันอาจจะเกิดจากการกลายพันธุ์หรืออะไรแบบนี้อยากขอ
อืม
คำแนะนำจากคุณหมอฮะว่าในเชิงของการรักษาหรือทางการแพทย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับเรียนนี้ฮะเรามองโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากการกลายพันธุ์แน่ๆก็คือเพราะมันต้องทำให้เซลล์มันผิดปกติไปใช่ไหมทีนี้การกลายพันธุ์เนี่ยเขามี2แบบ
อืมอืมอืม ค่ะ
แบบหนึ่งเนี่ยก็คืออย่างที่ได้เรียนว่าวันดีคืนดีเนี่ยเราได้รับสารพิษขึ้นมาหรือได้รับอะไรบางอย่างมาหรือเกิดการผิดพลาดของตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยค่อยๆกลายพันธุ์ไปหลายๆครั้งนะครับก็มันจะเป็นเฉพาะอวัยวะนั้นๆแบบที่2เนี่ยคือเป็นตั้งแต่กำเนิดเลยคือมันมีกลายพันธุ์ทุกเซลล์ของเราตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่ช่วงที่เราเป็นตอนปฏิสนธิฮะเป็นไข่เลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะ
ว่ามันจะเจอสารพิษขึ้นมาอะไรบางอย่างหรือเจออะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดไอ้ความผิดปกติทางพันธุกรรมของเราตั้งแต่แรกแล้วหรือถ่ายทอดจากบิดามารดาด้วยนะครับมันก็ทำให้เกิดการกลายพันธุ์นะแปลว่าทุกเซลล์ในร่างกายเรามันจะกลายพันธุ์หมดเลยแบบนั้นนะครับ
ค่ะ อืม โอ้โห
แต่ถ้าเรามาเป็นกลายพันธุ์ทีหลังมันจะเป็นเฉพาะอวัยวะนะครับมันจะมีมะเร็ง2แบบนะครับมะเร็งที่เป็นตั้งแต่มีความเสี่ยงตั้งแต่ต้นตั้งแต่เกิดเลยกับมะเร็งที่มันเพิ่งมาเป็นตอนหลังเพราะว่าเกิดจากอย่างที่ได้เรียนว่าพฤติกรรมอะไรเป็นนะฮะทีนี้เนี่ยทั้งสองแบบนะมันจะมีความต่างกัน
โอเค
ถ้ามันเป็นตั้งแต่เกิดเลยเนี่ย
ค่ะ
งั้นเราก็จะพบหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่อายุน้อย นะครับอายุน้อยกว่า
เด็ก
นะเป็นอายุน้อยอาจจะเป็นตอน30 40ก็ได้หรือ 20หรือก็ได้
ๆอ๋อ อ๋อเข้าใจ
นะครับหรือแต่ถ้ากรณีที่เราเป็นจากไอ้ความเสี่ยงที่เราไปรับมาเช่นเราไปติดเชื้อจากอายุอย่างเช่นไอ้มะเร็งในท่อน้ำดีแล้วกันนะฮะที่ไปกินไอ้ไข่พยาธิแล้วก็ไปติดเชื้อพวกนี้นะครับมันก็แล้วมาเป็นเนี่ยมันก็ใช้เวลานานหรือติดไวรัสมาเนี่ยติดไอ้มะเร็งตับอักเสบไวรัสตับอักเสบมาแล้วเป็นมันใช้เวลา 30 ปีในการเป็นเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นอายุเยอะหน่อย
อ่ะ ค่ะค่ะ โอ้ อ๋อ
นะครับทีนี้เนี่ยพอมันเป็นในกลุ่มนั้นเนี่ย ความต่างมันก็คือบางครั้งเนี่ยในยีนส์บางตัวเนี่ย
ค่ะ
มันในการกลายพันธุ์มันไปเร่งเยอะๆเลยเหมือนที่อาจารย์ ดร.เคบอกนะครับ ว่ามันไปเร่งเยอะๆเลยนะครับมันก็จะทำให้มะเร็งพวกนั้นมันโตเร็ว หรือมะเร็งบางอันมันกลายพันธุ์ในบางจุดที่มันไม่ใช่มันเป็นการสร้างเส้นเลือดใหม่เยอะๆมะเร็งพวกนั้นก็จะมีอาหารที่มันเลี้ยงมันก็จะดื้ออะไรบางอย่างขึ้นมา
อืม อืม
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ความสัมพันธ์ของแต่ละชนิดของยีนเนี่ยมันจะส่งผลต่อการเลือกการรักษานะครับเช่นบางคนเนี่ยเขาไป มียีนการกลายพันธุ์เนี่ยตอนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยมันไปดื้อต่อการฉายแสงอย่างเงี้ยการฉายรังสีรักษา
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ได้
งั้นคนนั้นอ่ะเวลาฉายแสงมันก็ไม่ค่อยเลสมันก็ไม่ค่อยตอบสนอง
ไม่ work สำหรับเขา
ใช่อย่างเงี้ยฮะ
อ
หรือบางทีเนี่ยมันไปซ่อมแซมตัวมันดีมากเลยมันกลายพันธุ์แบบจนมันซ่อมแซมตัวดีเราให้ยาเคมีบำบัดบางอย่างที่ไปทำลายให้การซ่อมแซมมันนะมันก็
ืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ดื้อต่อการให้ยาเคมีบำบัดนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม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 
นี่คือความหมายของมะเร็งถึงแม้ว่าเป็นชื่อเดียวกันนะฮะแต่มันมีการกลายพันธุ์ที่ต่างๆกันเนี่ยเขาก็จะตอบสนองต่อการรักษาไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะ โอ้โหยากนะเนี่ยคนที่เป็นคุณหมอ
อันนี้เป็นสิ่งที่มาว่าปัจจุบันนะเรามีการตรวจไงฮะ
ค่ะค่ะ
ว่าคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกฮะเลือกเพื่อเลือกยานะที่เหมาะสมที่สุดนะครับศาสตร์อันนี้มันมาเรื่อยๆและปัจจุบันจะกลายเป็นอนาคตของการรักษามาตรฐานที่ปัจจุบันเราใช้อยู่แล้วนะฮะในหลายๆตัวนะครับแต่ต่อไปเนี่ยมันจะใช้กับทุกตัวกับทุกเรื่อง
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
กับทุกเรื่องหมายถึงยีนของเราเหรอคะคุณหมอ
ยีนของเราที่ทุกคนนะฮะที่มาตรวจว่าเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งเนี่ยเราจะไม่รักษาตาม ว่าไอ้นี่เป็นมะเร็งเต้านมนะรักษาเหมือนกันนะไม่ใช่ละ
อ่ะ อ่ะอ๋อ
อนาคตอ่ะต่อให้เป็นมะเร็งเต้านมแต่ว่ายีนของเราเนี่ยมันเหมือนกับคนที่เป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร
ค่ะ อ่ะอ่ะ
เราใช้ยาตัวเดียวกันก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อ๋อไปลงลึกถึงตัวยีนซะ
แล้วใช่ฮะด้วยศาสตร์อันนี้มันจะกลายเป็นมาตรฐานการรักษาปกติของบ้านเราในเวลาไม่นานนี้นะฮะซึ่งเริ่มใช้ไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้สุดๆนะครับแต่ว่าต่อไปมันจะเป็นเรื่องปกติของเรานะฮะ
อืม ค่ะ อืม
เหมือนกับตอนนี้เนี่ย
อาจารย์หมอคะ
ฮะ
ค่ะขออภัยค่ะใครบ้างที่ถ้าถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งและจำเป็นจะต้องตรวจยีนเพื่อที่จะดูว่าคุณเหมาะสมกับการรับยาเคมีบำบัดรับการฉาย
ครับ
ไหน
แสงหรือว่าทำแบบไหนยังไงเฉพาะบุคคลเป็นแบบนี้ไปอะค่ะ
อืม
คือต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าในการรักษาปัจจุบันเนี่ยเราพยายามจะเลือกนะครับเลือกการรักษาที่เหมาะสมเป็นกลุ่มอยู่ในปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
เป็นกลุ่มหมายถึงว่าถ้าเป็นแล้วก็มีการจำแนกหลายๆแบบที่เลือกมะเร็งนะครับเป็นกลุ่มๆนะครับแต่ในอนาคตต้องบอกอนาคตอ่ะ
ค่ะ
ในกลุ่มเนี้ยมันจะถูกซอยจนเป็นรายบุคคลถึงมามีการตรวจหลายๆอย่างฮะยีนก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับในการตรวจเนี่ยนะถ้าโรคบางโรคที่เราจะเลือกยาที่เฉพาะแล้ว
อืม
การตรวจยีนบางคนอ่ะมันจริงๆมันเป็นสิ่งจำเป็นหมดนะฮะ
อ
ควรจะตรวจหมดื
ม
ในเพื่อเลือกโรคเพียงแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันมีความต่างนิดนึงในระบบสุขภาพนะครับ ถ้าเราจะเอาอะไรสักอย่างเข้าไปเนี่ยมันต้องมีการประเมินว่าการทำอันนั้นไปเนี่ยมันมีการลงทุนของฝั่งรัฐเนี่ยมันคุ้มกับการที่เกิดผลลัพธ์ทางระบบสุขภาพที่การเกิดการควบคุมโรคเนี่ยได้ดีเลยไหมลดต้นทุนค่าใช้จ่ายเลยไหมซึ่งมันก็ต้องมีการศึกษาในเรื่องของค่าใช้จ่ายไอ้สิ่งเหล่านี้ไปด้วยนะครับแต่ในเชิงของรายบุคคลที่เขาจ่ายไว้ที่นู่นเนี่ยการทำพวกนี้มันมีการทำอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าในเชิงของระบบเลยเนี่ยมันจะต้องมีการกระบวนการที่พิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ
ค่ะ คุ้มไหม อ๋อ ค่ะ อืม
นี่เป็นกลุ่มที่1เพื่อเลือกการรักษานะครับกลุ่มที่2เนี่ยคืออย่างที่ได้เรียนละถ้าหากว่ามันมีความน่าสงสัยจากประวัติหรือจากโรคบางอย่างเนี่ยที่คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นเกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ
คนกลุ่มนี้เนี่ยก็ควรจะตรวจแล้วนะครับเช่น
อ๋อ
ถ้าเราจำเคสของกรณีของแองเจลิน่าโจลี่แล้วกันนะ
อ่าอ่าใช่ใช่เป็นมะเร็งเต้านม
ที่มีข่าว มะเร็งเต้านมเนี่ยเขาพบว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยอยู่กลุ่มหนึ่งประมาณสัก 6-10% เนี่ยมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ในมะเร็งเต้านมนะครับถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็อาจจะมาตรวจเพื่อวางแผนนะครับในการที่จะคนที่ไม่เป็นนะลูกไม่เป็นหรือพี่น้องที่ไม่เป็นนะก็วางแผนว่าเอ๊ะถ้าจะตรวจเพื่อเขาอนาคตจะมาวางแผนว่าลดความเสี่ยงยังไงได้บ้างมันมีวิธีหลายืวิธีนะครับหรือ
ค่ะ อ่าอ่า ดูแลตัวเอง อื ม อ ม
จะทำยังไงที่วางแผนครอบครัวเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือการอนาคตเขาจะมา
ค่ะ
ตรวจติดตามเนี่ยควรจะตรวจด้วยวิธีไหนเพื่อจะได้ทำให้เขานะพบมะเร็งตั้งแต่ระยะต้นหรือไม่เป็นเลยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นความต่างกันของคนที่เป็นโรคนะครับกลุ่มหนึ่งคือสงสัยว่าเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเพื่อมาเลือกวิธีการรักษามันก็จะมีประเด็นของการตรวจต่างกันนะครับจะได้ประโยชน์ทั้งคู่
ถ้าเรามีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับยีนเราสามารถที่จะตรวจยีนเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นมะเร็งชนิดนั้นได้ไหมคะอาจารย์หมอ
คืออย่างที่ได้เรียนฮะยีนเป็นแค่1 ใน 3ของปัจจัย
ค่ะ
นะครับเพิ่มความเสี่ยงของเราแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นนะฮะต่อให้เป็นยีนเหมือนกับแองเจลิน่าโจลี่เลยนะฮะที่โอ้ฝรั่งบอกว่าโอ้มีความเสี่ยงสูงมากเลยคือหมายถึงว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีการมียีนผิดปกติตัวนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีอายุจนถึงอายุประมาณ 80 ถึง 85 ปีเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่เป็นมะเร็ง
ค่ะ
80% มะเร็งเต้านมนะ 80% ถ้าอยู่ถึง
โอ้โห
80 นะแต่ถ้าเราตายก่อนมันก็ไม่เป็นก็ได้นะอันนี้แต่อย่างไรก็ดีสังเกตไหมฮะ
ค่ะ
ถ้ามีอายุถึง 80 ถึง 85 มีความเสี่ยงเป็น 80% แปลว่าอีก 20% นั้นไม่เป็น
อ่า
นะครับก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสามารถจะปรับปรุงมันได้ไม่ให้เป็นได้
ไม่ให้อยู่ใน 80%
นะครับ ให้อยู่ใน 80% นั้นถูกต้องงั้นเนี่ยไม่จำเป็นว่าการที่มียีนผิดปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นทุกคน
อืม อืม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 
งั้นเราจะไม่ตระหนกฮะว่านั่นแต่เราน่ะรู้เพื่อเราจะปรับปรุงว่าทำยังไงเพื่อลดความเสี่ยงเนี่ยอันนี้ได้ประโยชน์นะครับแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปตรวจเพื่อว่าเอ้ยเราต้องไม่เป็นแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันแสดงว่ามันมีช่องว่างอยู่ว่าทำยังไงถ้าเราทราบข้อมูลเหล่านี้
ค่ะค่ะ เพราะ ค่ะค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจะดูแลตัวเองได้ดีขึ้น
เข้าใจละ ขออนุญาตเทียบเคียงค่ะเหมือนกับพันธุกรรมที่พ่อแม่เป็นเบาหวาน เราก็รู้ว่าเรามีความเสี่ยง70%ดังนั้นพอเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงเท่านี้เนี่ยเราไม่ต้องการเข้าไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนี้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อ่าฮะ ปรับปรุง ใช่ครับ
เพื่อจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราเสี่ยงน้อยลง
อันนี้ ใช่ถูกต้องเลยฮะก็เช่นถ้าเราเกิดว่าเกิดโชคไม่ดีเรามีความเสี่ยงตั้งแต่กำเนิดเข้ามาเงี้ยแต่เราปรับปรุงพฤติกรรมเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยังดีกว่ามันก็ทำให้ความเสี่ยงเราลดลงเงี้ยฮะ
อ่า ค่ะ อืม
นะครับอันนี้เป็นต้นแต่อย่างไรก็ดีนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาพยายามจะดีเบตกันนะฮะก็คือถ้างั้นน่ะเราไม่ต้องรู้ยีนใช่ไหมแต่เราก็ปรับปรุงความเสี่ยงเราไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
ใช่ไหมฮะมันก็มีหลายเขาเรียกหลายมุมมองวิธีคิดนะฮะ
อืมอืมอืม
ว่าเพราะงั้นนะไอ้การทำตัวเองให้ดีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยยกอย่างเช่นตอนนี้ที่เขากำลังเริ่มทำกันเยอะๆนะเรื่องอาหารการกินหรือเรื่องกระทั่งตัวไอ้แบคทีเรียในลำไส้เราเองเนี่ยเขาก็รู้นะฮะว่ามันมียีนนู่นนี่อยู่นะครับแล้วบางคนน่ะกินอาหารแบบนี้แล้วจะแพ้หรือบางคนกินยาแบบนี้แล้วจะแพ้นะครับซึ่งหลายอันเนี่ยเราผลักเข้าชุดสิทธิประโยชน์กันไปแล้วนะครับเช่น
นะ อ๋อ
ในยาโรคเกาต์ฮะในยาโรคเกาต์ในที่ลดเกาต์เนี่ยมันมีบางคนเนี่ยในคนไทยนะมียีนผิดปกตินะถ้ากินยาตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะแพ้ป่วยโอ้โหแบบรุนแรงเลยเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนะมันตรวจฟรีนะครับในเรื่องราวเหล่านี้แต่อนาคตมันจะขยายไม่ใช่แค่กลุ่มพวกนี้มันจะขยายไปในเรื่องอื่นๆอีกเยอะเลย
อ๋ อ
นะครับ
อืม
ในสิ่งเหล่านี้ซึ่งไอ้ตัวการทำไอ้เนี่ยภาษาใหญ่ๆเขาเรียกว่า precision medicine นะครับหรือการแพทย์ที่แม่นยำหรือการแพทย์มุ่งเป้าในสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะถูกเอามาใช้เยอะๆแต่ว่าเพียงแต่ว่ายีนเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัว AI ที่มาจับเรื่องของ AI จะมาจับพฤติกรรมของพวกเราอะฮะ
โอ้โห
ว่าพฤติกรรมแบบไหนแบบนี้นะครับมันมีหลายเรื่องที่ทำนะครับแล้วเรื่องเซ็นเซอร์อีกอันหนึ่งที่จะมาดูว่าไอ้ร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบไหนแล้วเอาข้อมูลทั้งหมดอะมาประมวลผลนั่นแหละเป็นรายของรายบุคคล
ค่ะ อืม
นะครับ
คือต้องบอกว่าอนาคตคนตายยากเหมือนกันนะอาจารย์นะ
เหมือนกับที่เป็นเทรนด์ตอนนี้ฮะว่าเด็กเกิดน้อยอีกหน่อยก็คนแก่เยอะประเทศไทยก็เข้าสู่สูงวัยแต่เราจะสูงวัยแบบแข็งแรงนะฮะ
แข็งแรงอืม
ใช่เพราะฉะนั้นอนาคตเกษียณที่60ปีนะไม่ใช่แน่นะครับต้องเป็นเกษียณ 70-80แน่
ไม่ใช่แล้ว
นะครับเพราะว่าคนจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าใครอยู่ดีๆจะเดินไปขอตรวจยีนเลยก็ไม่ใช่
ก็ไม่แนะนำนะฮะถ้าเกิดว่านั้นในเชิงของนั้นนะเพราะว่าอย่างที่ได้เรียนบางครั้งเนี่ย
อืม
มันมีข้อมูลที่ยีนมาเป็นคลุมเครือแล้วกลายเป็นว่างงไปหมดเลยจะไม่รู้ทำตัวยังไงเงี้ยคือแต่เรารู้ว่าคล้ายๆเนี่ยเรารู้ว่ากินยาคุมกำเนิดนะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านม
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
มันก็เป็นระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปตรวจยีนโดยที่ไม่มีข้อบ่งชี้เราจะเจอปัจจัยแบบนั้นนะไม่จำเป็นว่ากินยาคุมกำเนิดต้องเป็นมะเร็งเต้านม
ค่ะ ไม่เป็นเสมอไปอ๋อ
ใช่ไม่จำเป็นว่าการมียีนผิดปกติตัวนี้เราจะเกิดมะเร็งเสมอไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับงั้นการไปตรวจแล้วเราโดยที่ไม่ทราบเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้จะทำตัวไงเลยคราวนี้ก็เครียดเปล่าๆนะครับในการทำเปลืองเงินแล้วยังเครียดด้วย
อ๋อ
นะครับ
นะคะ
ถ้าเรามีความรู้เรื่องยีนอาจจะไปจนถึงโครโมโซมแบบนี้ค่ะอาจารย์หมอสมชายมันจะทำให้เราเปลี่ยนโรคที่ มีปัจจัยจาก
ใช่
สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบยังไงคะอาจารย์
อันนี้เกี่ยวเลยฮะเกี่ยวเลยก็คือถ้าสมมุติว่าเราทราบคือแต่มันไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียวนะฮะอย่างที่ได้เรียนมันต้องเอาการที่เรารู้ว่ายกตัวอย่างเช่นบางครั้งการตรวจโครโมโซมเนี่ยว่า เรามีโครโมโซมที่ผิดปกติแล้วกันนะ
ค่ะ
ที่มันถ่ายทอดได้นะครับหรือที่เขาตรวจในเด็กที่น้ำคร่ำอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเกิดกระบวนการของการจัดการที่ไม่เหมือนเดิมแบบนี้ไอ้เนี้ยกลุ่มนี้จะได้ประโยชน์แต่ถ้าการตรวจแล้วเนี่ยมันคลุมเครือมันโน่นเนี่ยอันนี้จะไม่ได้ค่อยไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้าเรารู้ว่ายีนของเราเนี่ยที่เราทราบแน่ๆว่ากลุ่มนี้มันมีการศึกษามาเยอะพอเพียงพอแล้วว่ามันจะทำนายโรคได้เยอะๆแบบอันนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในการจัดการเช่นเหมือนที่เรียนเมื่อกี้ถ้าคนที่ตรวจยีนก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
BRCA1 2 นะครับที่เป็นของแองเจลิน่าโจลี่เขาอาจจะไปทำการตัดเต้านมล่วงหน้าก็ได้แล้วก็เสริมไปเลยมันก็จะลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งหรือเขาอาจจะไปกินยาฮอร์โมนต้านยาต้านฮอร์โมนก็ทำให้ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งได้เหมือนกันนี่ฮะ
อืม อื
ซึ่งเป็นกระบวนการการจัดการในบางคนที่เราทราบว่าได้ประโยชน์แต่ไม่เหมาะกับการที่โอ้โหเอามาตรวจทุกคนในประเทศไทยอย่างเงี้ยไม่เหมาะนะครับ
ม
ในบางคนที่มีข้อบ่งชี้นะฮะมันจะเหมาะแล้วได้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ คือคุณหมอกำลังบอกว่าข้อบ่งชี้ต้องชัดเจน
ใช่
ถูกไหมคะ
ซึ่งหลายอย่างเนี่ยเรากำลังทำกันอยู่นะฮะตัว
อืม
ในเรื่องของไอ้ตัว BRCA1 นะมันจะถูกผลักเข้าชุดสิทธิประโยชน์ของบ้านเราเนี่ยนะฮะว่าสามารถจะตรวจได้ในคนที่เป็นมะเร็งเต้านมบางอย่างนะครับแต่เราก็กำลังสร้างเขาเรียกว่าเป็นข้อบ่งชี้กับวิธีการเลือกนะฮะว่าใครที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วเหมาะสมควรตรวจใช่ฮะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ว่าใครควร อืม ใครควรไม่ควร
ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดถูกต้องฮะ
เดี๋ยวไม่ใช่พอฟังพวกเราวันนี้แล้วโอ้โหเอาละเว้ยไปขอตรวจยีนก่อนแล้ว
อย่าพึ่งเลยครับ
ไปศูนย์มะเร็งอุดร
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณผู้ฟัง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เออ อันนี้คุณหมอมาเล่าถึงความก้าวหน้าวิธีการที่หาเอาทั้งเทคโนโลยีเอาทั้งเรื่องของยีนพันธุกรรมนี่ว่ามันก็เล็งตรงเป้านะคุณหมอเนาะ
ถูกครับ
เอาให้มันตรงเป้าไปเลย
คือ ถ้าอนาคตมันถูกลงเรื่อยเทคโนโลยีพวกนี้มันจะถูกลงทุกวันนะฮะ
อ่า
ถูกลงเรื่อยจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วก็รวมทั้งเรามีกระบวนการต่อนะฮะคือไม่ใช่รู้เฉยๆไม่ใช่ตรวจเฉยๆตรวจแล้วต้องรู้ว่าจะไปทำอะไรต่อแล้ว
ค่ะ ว่าทำยังไงต่ออืม
ใช่แล้วก็ทำอะไรเนี่ยมันต้องคุ้มค่ากับประเทศด้วยอันนั้นแหละมันจะถูกการจัดการที่เอามาใช้เป็นทางเป็นภาพใหญ่ของประเทศเลยนะครับซึ่งเวลาไม่นานนะฮะตัวเทคโนโลยีนี่มันเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ซึ่งประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับก็คือการพิจารณาเคสและเข้าสู่กระบวนการของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ใช่ครับ
อืม
ถูกครับเขาก็จะมีมาตรวิธีการนะฮะทุก เรื่องราวใหม่ๆนะมันจะถูกการประเมินเขาเรียกว่าการประเมินเทคโนโลยีนะครับการประเมินความคุ้มค่าทางเทคโนโลยีว่าอันไหนมันจะเหมาะสมอันไหนไม่เหมาะสมนะฮะ
อ๋อค่ะ อืม
เวลาผ่านไปสิ่งที่ความเหมาะสมมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของต้นทุนกับ
ค่ะ ค่ะ
อุบัติการณ์ที่จะเจอนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะคุณอมร วันนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ จริง
ทำให้เราได้ตาสว่างขึ้นเนาะ
ก็เดี๋ยวโอกาสต่อไปเนี่ยจะชวนมา คุยให้ฟังว่าโครโมโซมหรือว่าการตรวจคัดกรองจนถึงระดับชีวโมเลกุลที่เกี่ยวข้องกับการเป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ
การใช้ยา มันมีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ
อืม
ในส่วนของเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขที่จะบรรจุชุดสิทธิประโยชน์อะไรเข้าไปในโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า UC สิทธิประกันสังคมสิทธิข้าราชการ มีความซับซ้อนไปหมดเลยเดี๋ยวโรคยากๆเจอเยอะโรคยากๆแต่เจอน้อยที่เขาเรียกว่าโรคกำพร้าจะเป็นแบบไหนยังไงคงได้ความเมตตาจากอาจารย์หมอสมชายมาคุยในรายการเพิ่มเติมให้ท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยินดีเลยครับนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันสนุกนะฮะว่าจะได้ทราบว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงบรรจุเรื่องนั้นเข้าสู่ชุดสิทธิประโยชน์ทำไมถึงบรรจุไอ้ตัว วิธีการนี้ทำไมเขาเลือกยาตัวนั้นเข้าทำไมเลือกยาตัวนี้เข้าอย่างเงี้ยเราจะได้ทราบนะฮะเพราะว่าหลักการนะคือประเทศไทยมีหน้าตักที่จำกัดเรามีทรัพยากรที่จำกัดนะฮะเงินเรามีจำกัดนะฮะ
อืม ค่ะ
งั้นเนี่ย
ใช่ใช่
ทำไงที่ให้คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนะครับและประเทศเนี่ยค่าใช้จ่ายทางสุขภาพเนี่ยไม่ได้สูงจนเกินไปจนเรารับไม่ไหวนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำให้เกิดความสมดุลทำไงให้เกิดความเท่าเทียม
ได้ประโยชน์ อืม ค่ะ
เกิดความทั่วถึงแต่ขณะเดียวกันหน้าตักประเทศเนี่ยยังดีอยู่
ก็ยังได้ด้วยก็เรียกว่าความเท่าเทียมความเข้าใจ
นะครับ
แล้วก็ความรู้ คือถ้าทุกคนรู้เรื่องแล้วมีความรู้แล้วดูแลตัวเอง เรารัฐบาลก็จ่ายค่ารักษาน้อยหน่อยเนาะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วฮะว่าควรจะดูแลตัวเองให้ดีนะครับ
ดูแลตัวเอง
แล้วก็จะทำให้อย่างตอนนี้เขาจะขึ้นภาษีความเค็มใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้เคยขึ้นภาษีความหวานนะอันนั้นก็ดีเป็นเรื่องที่ดีนะครับจะลดเขาเรียกอะไรนะลดให้ประเทศไทยเนี่ยเกิ
ความเข้ม โหเยี่ยมเลย ลดความเสี่ยงเนาะ
ดโรคลงลดลงเยอะเลยฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดือนมีนาคมเราจะคุยกันในธีมเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับโรค NCD ค่ะอาจารย์จะลดหวานลดมันลดเค็มเพื่อลดโรค NCD <laughs> ไว้ทยอยคุยเนาะ
ถูกต้องเลยครับประเทศไทย NCD เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยเรา2 ปี3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอโควิดเข้ามาตัด
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องพวกนี้ลงนะครับแต่ในอนาคต NCD ก็จะกลับมาอีกนะครับ ในเรื่องของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ช่วง Smart Drug Smart Life Smart Idea มิติข่าว 90.5 กราบขอบพระคุณร้อยเอกนายแพทย์สมชายธนสิทธิชัยผู้อำนวยการศูนย์มะเร็งอุดรธานีท่านไหนที่อยู่ใกล้อุดรแวะไปทักทายอาจารย์ได้นะคะแต่ภาวนาว่าอย่าไปรักษามะเร็งเลยค่ะเราป้องกันดีกว่า
เพราะตอนนี้อุดรนี่กำลังพัฒนาเป็นลักษณะของการที่เข้ามาเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเรื่องมะเร็งอุดร
นั่นไงค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะโอกาสหน้ามาเล่าสู่กันฟังค่ะคุณหมอคะ
ได้ครับขอบคุณนะครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
อาจารย์ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ครับ
ค่ะ ไว้เราพักสักครู่นะคะฟังสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวช่วงหน้าก็ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมะเร็งค่ะจะไปดูว่าวัคซีนมะเร็งรักษาเฉพาะบุคคลทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้พัฒนานวัตกรรมนี้ขึ้นมามีความพิเศษตรงไหนยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับอาจารย์หมอนายแพทย์ไตรรักษ์ค่ะ